คลิปนี้ทำมารำลึก อาจารย์โทริยามะอากิระผู้ให้กำเนิดดราก้อนบอลนะครับ จริงๆเนี่ยตัวผม TOTOMIHARU เนี่ยเป็นคนที่อ่านมังงะดราก้อนบอลแล้วก็เป็นคนที่ดูอนิเมะดราก้อนบอลมาตั้งแต่ตั้งแต่ช่วง สู้กับจอมมารพิโกโลถ้าถ้าเก่ากว่านี้คือไม่ทันช่วงที่แบบ ผจญภัยหาดราก้อนบอลกับบูม่า ฝึกวิชากับคู่เท่าเต่าอะไรเงี้ยไม่ทันไม่ทันแต่ที่ทันอยู่คือช่วงสู้กับจอมมารพิโกโลทันทันทันตอนนั้นแล้วก็หลังจากนั้นก็คือช่วงโตช่วงโตแต่งงานกับจีจี้แต่งงานกับจีจี้แล้วก็เริ่มมีชาวไซย่า อ่ามาจาก ต่างต่างดาวลงมาเพื่อเอา งงกุลไปสู้กับฟรีเซอร์ถ้าจำไม่ผิดนะเท่าเท่าเท่าที่จำได้คือเท่าที่จำได้เป็นอย่างนั้น ผมไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงเพราะว่าเพราะว่าผมไม่ได้ดูภาคที่เป็นดราก้อนบอล แซด ไค แซด ไคเนี่ยเป็น อ่าเป็นเหตุการณ์รวมๆที่เขาทำมาเป็น remaster ให้ภาพมันชัดขึ้นแล้วก็ เนื้อเรื่องกระชับขึ้นผมไม่ทันได้ดูภาคนั้นเพราะว่าผมไปดูผมไปติดภาคจอมันบูมากกว่า ภาคจอมันบูเนี่ยผมชอบมาก ชอบชอบพอๆกับภาคเซลภาคเซลเนี่ยชอบเพราะว่าโกฮังมันเท่ อืม โอเคเราเราไม่พูดอะไรเยอะวันนี้เรารำลึกถึงคนที่แต่ง มังงะดราก้อนบอลอย่างอาจารย์โทริยามะอากิระ ต้องให้ทุกคนเข้าใจก่อนว่าดราก้อนบอล และก็ดราก้อนบอล จี ที จี ที ไม่ใช่ผลงานของโทริอ่าโทริยามะอากิระนะครับเป็นของอีกอาจารย์ท่านหนึ่งที่มีลายเส้นคล้ายๆหรือใกล้เคียงกับอาจารย์โทริยามะนะครับ แล้วก็ดราก้อนบอลซูเปอร์ เป็นผลงานการแต่งเรื่องโดยอาจารย์โทโยทาโร่หรือ ผู้ให้กำเนิดดราก้อนบอล เอ เอฟ อาจารย์โทโทโยทาโร่เนี่ยเป็นเป็นคนแต่งแฟนฟิกดราก้อนบอล เอ เอฟ แล้วก็อาจารย์โทริยามะชอบในเนื้อหาก็เลย ให้อาจารย์โทโยทาโร่มาทำภาคต่อของดราก้อนบอลก็คือดราก้อนบอลซูเปอร์เกิดเป็นภาคใหม่ ต้องเข้าใจก่อนว่าดราก้อนบอลซูเปอร์เนี่ยอ่ามาหลังจาก อ่าจบเรื่องราวที่งงกุลเอาชนะจอมันบูได้แล้วนะครับ อ่า หลายๆคนอาจจะเสียใจว่าทำไม จี ที ถึงไม่ใช่ verse หลัก ตอนนี้จริงๆอ่ะ Official เนี่ยเขายอมรับแล้วว่า จี ที เนี่ยเป็นอ่าเป็น canon นะ อืมแต่ว่ามันไม่ใช่ main แต่ว่ามันเป็น เรียกว่าไงมันเป็นเหตุการณ์ที่สามารถเกิดขึ้นได้แต่มันไม่ใช่ main หลักนะแต่ว่าเป็น canon ต้องพูดให้เข้าใจก่อนว่าหลายๆคนชอบ จี ที มากเพราะว่าด้วยเพลงประกอบด้วยร่างซุปเปอร์ไซย่าสี่ ด้วยอ่าด้วยความที่ว่าเนื้อเรื่องช่วงแรกมันคือการ กลับเป็นเหมือนเดิมคือตามผจญภัยไปตามดาวต่างๆรอบนี้ไม่ได้อยู่ในโลกแล้วรอบนี้ผจญภัยไปตามดวงดาวต่างๆเพื่อหาดราก้อนบอลแล้วก็ปลดคำสาปให้โงกุนกลับมาเป็นผู้ใหญ่เหมือนเดิม นั่นคือครึ่งแรกครึ่งหลังคือสู้กับดราก้อนบอลเพราะดราก้อนบอลเนี่ยไม่ทนกับการที่มนุษย์เนี่ยขออะไรแต่ไร้สาระก็เลยแบบ
ไม่มีอะไรหรอก เราแค่ดีใจน่ะ
ออกมาทำลายโลก
ที่คำขอฟิวชั่น
อะไรอย่างนี้ อันนั้นคือช่วงครึ่งหลังอ่ะแต่เท่าที่ผมเข้าใจคือประมาณนี้ ส่วนภาคซูเปอร์ก็เริ่ม อ่าเริ่มงอกเรื่องแบบมีเทพทำลายล้าง อ่าฟรีเซอร์กลับมาเพราะว่าเป็นลูกรัก เพราะว่าทุกคนชอบฟรีเซอร์เพราะฟรีเซอร์เป็น อ่าเป็นบอสแบบเทาๆเป็นหัวหน้าองค์กรที่ทุกคนก็อยากได้เพราะว่าฟรีเซอร์เนี่ยเวลาลูกน้องทำดีก็เลื่อนยศให้เนี่ยหัวหน้าองค์กรที่ใครๆก็อยากได้ใครๆก็อยากแบบเนี่ยอยากได้ฟรีเซอร์เป็นหัวหน้าองค์กรมากเลยแต่ถ้าทำผิดครั้งหนึ่งก็คือหายสาบสูญไปตลอดกาลอะไรอย่างนี้โอเคเราไม่พูดเยอะนะครับ อ่ะคืออาจารย์โทริยามะอากิระนะครับเสียชีวิตในวัยหกสิบแปดปีด้วยสภาวะเลือดคั่งในสมองนะครับ ก็ หลายๆคนเรียกว่าไม่สิต้องเรียกว่าทั่วทั้งโลกที่ อ่าตามดราก้อนบอลหรือเป็นแฟนตัวยงดราก้อนบอลเนี่ยเรียกว่าเสียใจ เพราะว่า อ่าเท่าที่ผมไปดูดูมาหลายๆที่ก็คือ ถ้าบางคนเขาไม่ได้ตามข่าวเขาก็ไม่รู้เลยบางคนเขาก็เปิดข่าวมาเขาอาจจะตกใจแบบคนที่เป็นแฟนตัวยงจริงเขาอาจจะได้ยินข่าวตั้งแต่แรกแล้วว่าเออเสียชีวิตแล้วนะเขาอาจจะเสียใจตั้งแต่แรก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ทั้งนี้ทั้งนั้นแนวทางของดราก้อนบอลต่อไปจะเป็นยังไง อ่ามันก็อยู่ที่ว่าอาจารย์อ่าโทโยทาโร่เนี่ยเขาจะทำยังไง ผลงานสุดท้ายของอาจารย์โทริยามะเนี่ยเป็นดราก้อนบอลไดมะนะครับนั่นอันนั้นคือผลงานสุดท้ายก่อนที่แกจะ จากไปนั่นเอง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไดมะเนี่ยถามว่าเทียบกับอ่าดราก้อนบอล จี ที ไหมเพราะว่าโงกุลก็เป็นเด็ก เบจิต้าก็เป็นเด็ก พิกโกโลก็เป็นเด็ก ก็อาจจะ ก็อาจจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างเบาสมองมั้งครับอันนี้อันนี้เท่านั้นผมจะไม่ได้ดูแล้วก็ มันยังไม่ฉายด้วย ก็ ถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของวงการมังงะนะครับ เพราะว่าเรียกว่า อยู่มานานนะครับสำหรับดราก้อนบอล ก็เด็ก เก้าสิบ ก็จะรู้จักกันดีจริงๆเด็ก แปดสิบ ก็น่าจะรู้จักนะครับเพราะว่ามันก็น่าจะนานมั้ง ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่า แปดสิบ มีดราก้อนบอลหรือยังแต่ เก้าสิบ ยุค เก้าสิบ อย่างผมเนี่ยน่าจะมีแล้วนะครับ เออสำหรับรุ่นใหม่ก็อาจจะรู้จักแค่ดราก้อนบอลซูเปอร์หรือแบบพวก เอ่อพวก The Movie ของดราก้อนบอลแต่บางคนที่เป็นแฟนตัวยงอาจจะมี figure เต็มห้องเลย <laughs> เอาเอาเป็นว่าคลิปประมาณนี้แล้วกัน ไม่มีอะไรนะครับ ทำคลิปนี้ไว้เพื่อระลึกว่า เออ ผมก็เป็นหนึ่งคนที่เป็นแฟนดราก้อนบอลนะครับ แต่อาจจะแบบ ไม่รู้ว่า เออควรจะโฟกัสอะไรดีวันนี้เพราะว่า ไอไอข่าวนี้มันก็สองวันที่แล้วเนาะผมผมน่าจะช้าไปหน่อยอ่ะเพราะว่าผมติดงานนี่แหละ เอาเป็นว่าเจอกันใหม่นะครับขอบคุณมากครับ ถ้าชอบคลิปนี้หรือชอบคลิป แนวแนวอ่าข้อมูลสาระอนิเมะหรืออะไรอย่างนี้ก็คอมเมนต์ แล้วก็กด sub ให้ผมด้วย กด Like ก็จะยิ่งดีไปใหญ่นะครับ ขอบคุณครับแล้วเจอกัน